สวัสดีจ้ะพี่น้อง พี่น้องจ๋า มากินข้าวนำกันเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้ยายมลลาบเนื้อจ้ะ ก้อยเนื้อนะจ้ะเด้อ ก้อยเนื้อ หัวเนื้อขมๆ ขมๆ อำลำ รสจัดๆ เด้อจ้ะเด้อ มากินนำกันเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ มากินนำกันเด้อจ้ะเด้อ มากิน มา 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 มากินนำกัน แซ่บๆ อาหารอีสานบ้านเฮาจ้ะ แซ่บ มีผักอีเลิศพร้อมนะจ๊ะเด้อ ผักอีเลิศ กินแก้เลือดแก้ลมนะจ๊ะ คำใหญ่ๆ จ้ะพี่น้อง แซ่บแซ่บ โดนกินเทื่อหนึ่งพี่น้อง ก้อยเนื้อ ก้อยเนื้อรสจัดๆ พี่น้อง ขมๆ อำลำ แซ่บบ้านเฮาจ้ะพี่น้อง ยายมลก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะจ๊ะเด้อ ที่กดไลค์กดแชร์ให้ กดติดตามให้ยายมลจ้า ยายมลก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนนะจ๊ะเด้อ ขอให้มีโชคมีลาภกันทุกคนนะจ๊ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ จ้า